สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการ Market Today Exclusive ค่ะ มาพบเจอกันเป็นประจำนะคะ ที่จะมีการพูดคุยกันในประเด็นต่างๆ แล้วก็เจาะลึกกันลงไป เกี่ยวกับในเรื่องของการลงทุนการเงิน หรือว่าแม้แต่ในเรื่องของโลกสินทรัพย์ดิจิทัลกันด้วย เป็นเวอร์ชัน Exclusive นะคะ ที่เราจะมีการพูดคุยกัน แล้วก็เจาะลึกในประเด็นต่างๆ ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ พิเศษเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมรับฟัง Market Today ผ่านทาง ไลน์ Application Market Today กันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะคะ ขอบพระคุณผู้สนับสนุนหลักของเรากันก่อนค่ะ True ห้า จี คบกับ True ดียิ่งกว่า และจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนค่ะอ่ะ และอย่างที่บอกกันไปนะคะว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันในเรื่องของโลกการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลแน่นอน ตอนมาใหม่ๆเนี่ยหวือหวาทีเดียวนะคะ นักลงทุนสนใจกันด้วย แต่พอเอาไปเอามาเริ่มมีประเด็นต่างๆเข้ามาอาจจะกระทบกระทั่งกันบ้าง หรือว่าอาจจะสร้างความเชื่อมั่นที่น้อยลงให้กับนักลงทุนกันด้วย แล้วยิ่งมีกรณีซิปเม็กซ์เกิดขึ้นด้วยเนี่ยนะคะ ทิศทางหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมาถอดบทเรียนในเรื่องนี้กันนะคะ วันนี้พูดคุยกันค่ะกับพี่แก๊ปนะคะ คุณนเรศเหล่าพรรณรายเลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยค่ะ สวัสดีค่ะพี่แก๊ปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่แก๊ปค่ะต้องบอกว่ากรณีซิปเม็กซ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเราติดตามข่าวกันมาสักอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์แล้วด้วยนะคะ
อืม
มันก็ยังคงมีประเด็นที่อาจจะทำให้เราต้องติดตามกัน แน่นอนแหละนักลงทุนเขารู้กันแล้วว่ากรณีของซิปเม็กซ์เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ถ้าเรามามองกัน มันทำให้นักลงทุนที่จะลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลเขาต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นเป็นพิเศษด้วยหรือเปล่าคะ เพราะว่าซิปเม็กซ์เนี่ยก็ถือว่าเป็น เป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็น Exchange เนาะที่เรารู้จักกันแล้วก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ทีเดียวนะคะ
นะครับ ก็ใช่ครับ ต้องเพิ่มความระ ระวังมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็สะท้อนไปยังการ สะท้อนไปยังนะครับ การทำงานของหน่วยงานกำกับดูแลอย่าง กลต. ด้วยนะครับผม
ค่ะ
นะ ก็คือในส่วนของนักลงทุนเนี่ยครับ จริง ๆ แล้วในโลกของการลงทุนออนไลน์เนี่ย มันมีความไม่แน่นอนสูงนะครับ โดยเฉพาะในยิ่งในโลกของ Crypto เนี่ย เรากำลังไปลงทุนใน product ที่ไม่ได้ถูก regulate ทุกชิ้นนะครับ ทุก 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 อ่า ทุก asset เนี่ย บาง asset ก็ถูกกำกับ บาง asset ก็ไม่ถูกกำกับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะไม่ถูกกำกับนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันมีโอกาสจะปลิวได้เสมอนะ ผมใช้คำนี้ได้เลยนะครับผม ยิ่งโดยเฉพาะตลาดเป็นขาลงเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าสิ่งที่มัน อ่า ซ่อนอยู่ใต้พรมเนี่ย มันก็ยิ่งแบบออกมามีของเน่าเหม็นอยู่เต็มไปหมด อะไรเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่นัก นักลงทุนจะทำได้เลยนะครับ คือการกระจายความเสี่ยง แล้วก็กระจายสินทรัพย์ในการลงทุนนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย คือตัว Exchange หรือตัวแพลตฟอร์มที่เราลงทุนนะครับ อย่าลงทุนแพลตฟอร์มเดียวนะครับ กระจายไปสัก สองสาม แห่งนะครับ น่าจะปลอดภัย คือถ้าเกิดแพลตฟอร์มหนึ่งมีปัญหาไปเนี่ย อีก สองสาม ที่เนี่ยนะฮะ ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ แล้วก็ กรณีของตัวเหรียญเนี่ยก็อย่าไปลงทุนมาเหรียญเดียวนะครับอย่าอย่าไปรักมากนะครับพยายามกระจายหลายๆเหรียญนะแล้วก็นะครับกระจายไปในหลายแพลตฟอร์มที่ลงทุนด้วยนะครับถ้าเกิดเรามีการกระจายความเสี่ยงกระจายการการลงทุนออกไปเนี่ยนะครับเวลาที่มีปัญหาเนี่ยนะครับมันก็จะไม่เจ็บตัวแล้วก็ไม่ขาดทุนทั้งหมดนะที่ที่ที่พี่พูดแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า
<chuckles> ค่ะ
ต้องยอมรับว่าโลกของ Crypto เนี่ยมันเพิ่งเกิดมาได้แค่ประมาณสิบปีนะครับ
อืม
แต่ว่าในโลกของตลาดหุ้นเนี่ยเขามีมาสี่ร้อยห้าสิบปีแล้วนะครับและทุกวันนี้เนี่ยโลกของตลาดหุ้นเนี่ยยังมีปัญหาอยู่นะครับยังมีอยู่นะถึงแม้จะน้อยลงแล้วแต่ว่ามันยังมีปัญหาแบบเรียกว่าไม่คาดฝันเกิดขึ้นได้เสมอนะเพราะฉะนั้นคือโลก
ค่ะ
Crypto ที่เกิดมาอายุเท่านี้เนี่ยมันยังมีอะไรที่เรายังคาดไม่ถึงอีกมากมายเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะจะป้องกันตัวเองได้เนี่ยคือการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนเท่านั้นครับ
อืม ค่ะ อย่างที่พี่แก๊ปบอกไปเนี่ย กระจายความเสี่ยงจากการลงทุน
อืม
กระจายเหรียญกันด้วย ไม่ต้องรักมาก
อืม
กระจายแพลตฟอร์มกันด้วย
อือฮึ
เพื่อที่ถ้าแพลตฟอร์มที่เราลงทุนกันอยู่มันมีปัญหา มันก็ยังมีแพลตฟอร์มอื่นรองรับ มันมีวิธีการตรวจสอบทั้งตัวแพลตฟอร์ม หรือว่า Exchange ให้กับนักลงทุนด้วยไหมคะ คืออย่างกรณีของ ซิปเม็กซ์ เนี่ยเราก็ไม่คาดคิดเนาะว่าวันหนึ่งมันจะมาเจอปัญหาแบบนี้
อืม
ดังนั้นเองเนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนกันไป นอกจากจะต้องดูช่องทางดูวิธีการตรวจสอบแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าแม้แต่ Exchange ต่างๆกันแล้วเนี่ย มันจะต้องดูอะไรลึกกันอีกด้วยหรือเปล่าคะ
นะครับพอมีกรณีของทาง ซิปเม็กซ์ เกิดขึ้นเนี่ยครับอย่างแรกเลยเนี่ยจริงๆแล้วตัวพี่เคยให้คำแนะนำว่านะว่าต้องไปดูที่ตัวผลตอบแทนนะครับก็คือผลตอบแทนเนี่ยถ้ามันสูงเวอร์เกินไปดูเกินความเป็นจริงอะคือได้
อืม
ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยคืออันนี้ต้องตั้งคำถามก่อนเลยว่ามันมันสูงเกินไปหรือเปล่าแล้วเขามีวิธีการทำผลตอบแทนอย่างนั้นให้ให้กับเราได้ยังไงนะครับแต่กรณีของ Zip ซิปเม็กซ์
ค่ะ
เนี่ยในแพลตฟอร์มที่มีปัญหาที่เขาเรียกว่า ZipUp เนี่ยจริงๆแล้วตัวผลตอบแทนเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะก็อาจจะแค่สองถึงสามเปอร์เซ็นต์
อืม
เองนะแต่ว่ายังมีความเสี่ยงเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่านักลงทุนเนี่ยต้องทำการบ้านเยอะขึ้นนะครับอาจจะต้องเจาะลึกเลยครับว่าตัวแพลตฟอร์มที่เราลงทุนอยู่เนี่ยเขามีวิธีการสร้างผลตอบแทนยังไง นะครับอืมคือถ้าเกิดเป็นผลตอบแทนที่เกิดจากเป็นเรียกเป็นออร์แกนิกแล้วกันนะครับก็คือมีการ
ค่ะ
สร้างผลตอบแทนอย่างอ่าค่อยเป็นค่อยไป นะครับตรงนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดเป็นการสร้างผลตอบแทนที่มีการ leverage เนี่ยคือมีการกู้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับมีการกู้มีการใช้ future มีการใช้ margin เนี่ยตรงนี้เนี่ยต้องให้ถอยไปก่อนในในช่วงนี้นะครับ
อืม ค่ะ
อืม
แสดงว่าเหมือนพฤติกรรมของนักลงทุนก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยเนาะ เพราะสมัยก่อนที่เราลงทุนกันเนี่ย เราก็จะมุ่งไปแต่ที่เหรียญเนาะ เหรียญนี้น่าสนใจเหรียญนี้ราคาดี
อืม
เหรียญนี้ให้ผลตอบแทนดี แต่พอมีกรณีแบบนี้เราก็อาจจะต้องไปดูกันด้วยว่า ในตัวของแพลตฟอร์มต่างๆเนี่ย วิธีการการดำเนินการมันเป็นยังไง
อืม
นักลงทุนก็ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมเองด้วยใช่ไหมคะพี่แก๊ป
อืม นะครับใช่ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างอย่างแรกเลยต้องศึกษาเยอะขึ้น ครับ
ค่ะ
ก็คือจะดูจากตามที่ อ่า ในเว็บไซต์ในแพลตฟอร์มเนี่ยเขาแนะนำมาอาจจะไม่พอแล้ว อาจจะต้องทำการบ้านเยอะขึ้นไปดูว่าวิธีการได้มาซึ่งผลตอบแทนเนี่ยได้มายังไงนะครับแนะนำว่าไปดูแพลตฟอร์มที่วิธีการสร้างผลตอบแทนแบบให้มันดูเป็น
ค่ะ
conservative นิดหนึ่งนะไม่ไม่ได้ over เกินไปนะอยู่ในความเป็นจริงก็คือเกิดจากตัว business หรือว่าเกิดจาก service นั้นจริงๆนะครับอย่าไปลงทุนในแพลตฟอร์มที่มีการสร้างเหรียญขึ้นมานะฮะแล้วก็แจกผลตอบแทนให้ไปเลย นะครับแบบแบบนั้นน่ะจะไม่ยั่งยืนนะครับให้ดูว่ามีธุรกรรมเกิดขึ้นจริงแล้วก็ส่วนหนึ่งของธุรกรรมนั้นน่ะเอามาเป็นผลตอบแทนคืนผู้ลงทุนจะปลอดภัยกว่า
อ๋อ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ กรณีที่เกิดขึ้นมันทำให้ความน่าสนใจของการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลลดลงด้วยไหมคะ พี่แก๊ปได้มีการดูหรือว่าสังเกตพฤติกรรมหลังจากที่มันมีกรณีนี้เกิดขึ้นไหมคะ
ก็แน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบครับคือถ้ามันเป็นแพลตฟอร์มอะไรก็ไม่รู้เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมันก็ยังไม่เท่าไรเหมือนว่าคนในโลก Crypto เนี่ยเขาเขาเขาชาชินไปแล้วแหละนะเพราะมันเกิดขึ้นบ่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมันเป็น
อืม
Exchange ที่ได้รับ license กลตเนี่ยคือยอมรับเลยว่าคนก็ขยาดแล้วก็เริ่มมีการตั้งคำถามไปยังแพลตฟอร์ม
อา
Exchange อื่นที่ได้ license กลตด้วยว่าเฮ้ยแล้วไปลงทุนอะไรที่มันปลอดภัยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือตอนนี้ในตลาดในในเมืองไทยเนี่ยก็เรียกว่าได้รับผลกระทบไปพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วผมก็ยังมองว่ามันยังเป็นปรากฏการณ์นะที่ยังไงก็ต้องเกิดขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ต่อให้ตลาดกลับไปขาขึ้นนะฮะมันก็ยังจะเกิดปรากฏการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับอย่าลืมนะครับว่าที่บอกไปว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันอายุเพิ่งจะสิบปีเองนะฮะต้องให้เวลาเขาลองผิดลองถูกอีกเยอะมากนะครับถ้าถ้ายังรักจะอยู่ในในโลกของคริปโตเนี่ยครับต้องทำใจได้ครับว่ามันต้องมีเหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นอีกแน่นอน
ค่ะ
ไม่ว่าตลาดจะขาขึ้นหรือขาลง
อืม
นะครับ
ค่ะ อา
อืม
กรณี ซิปเม็กซ์ เนี่ยอาจจะถือว่าเป็นบทเรียนแรก
อืม
แรก ๆ แล้วกัน ที่นักลงทุนได้มาเผชิญนะคะ
ครับ
ดังนั้นเองใครที่จะลงทุนหลังจากนี้อาจจะต้องดูว่ารับสถานการณ์
ครับ
รับความเสี่ยง ถ้ามันเกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอีกได้ด้วยหรือไม่นะคะ ทีนี้เรามามองในมุมของหน่วยงานกำกับดูแลกันบ้าง
อืม
อย่าง กลต. อย่างที่พี่แก๊ปบอกไป มันมี license การให้
อืม
license กับ Exchange กันด้วย มันก็ยังมีกรณีเล็ดลอดแบบนี้ออกมา ดังนั้นเองเขาควรจะต้องมีบทบาทหน้าที่ หรือว่าอาจจะต้องมีเพิ่มเติมอะไรในส่วนนี้เพื่อปกป้องนักลงทุนด้วยไหมคะ
นะครับก็จริงๆแล้วต้องขอเรียกว่า ให้กำลังใจทางกลตแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างงี้ครับเพราะว่าทางกลตเนี่ยกำกับดูแลแพลตฟอร์มที่มีฐานที่ตั้งในประเทศไทยแล้วก็มีฐานผู้ลงทุนอยู่ในคนเป็นคนไทยนะครับแต่ว่าตัว
อืม
Product นะครับต้องแยกกันแพลตฟอร์มนะคือคน Operation เนี่ยอยู่ในเมืองไทยแต่ตัว Product เนี่ยมันแทบจะไม่มี
ค่ะ
Product หรือเหรียญเลยนะที่มันเป็นของคนไทยเลยนะครับส่วนมากจะเป็นเหรียญที่เป็นเทรดกันทั่วโลกหมดอ่ะอย่าง
อือๆ
Bitcoin Ethereum เขาเทรดกันทั่วโลกผลิตภัณฑ์ DeFi เนี่ยก็ลงทุนกันทั่วโลกนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยากนะครับที่ทางกลตเนี่ยจะมาเรียกว่ารับรู้รับทราบว่ามี
ค่ะ
Product อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นโดยเฉพาะในโลกของคริปโตเนี่ยที่เทคโนโลยีมันหมุนเร็วมากนะครับแล้วก็ตัว เทคโนโลยีเนี่ยมันทำให้เกิดนวัตกรรมทางการเงินได้ตลอดเวลาอยู่ที่ว่าใครจะไปคิดค้นรูปแบบวิธีการอะไรใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆนะเรียกว่าหน่วยงานกำกับดูแลเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าตามเทคโนโลยีไม่ทันก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ นะครับยิ่งกรณีของของ
อืม ค่ะ
ซิปเม็กซ์ แล้วก็ตัว Product ZipUp เนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกได้ว่ามันอาจจะเป็นช่องโหว่ของกฎหมายที่มีอยู่แล้วกัน นะครับคือในในตัวกฎหมายที่มีอยู่เนี่ยจะมีการสั่งห้ามนะครับว่าเงินลงทุนลูกค้านะครับห้ามเอาไปทำดอกผลอย่างอื่นนะครับก็คือสมมุติว่ามีการฝากเงินเนี่ยเข้าไปใน Exchange เพื่อจะไปเทรดเนี่ยเงินส่วนนั้นเนี่ย Exchange ห้ามแตะต้องนะครับ จะต้องให้ลูกค้าไปเทรดได้เท่านั้นเพราะนั่นคือลูกค้าจะถอนต้องได้ถอนจะเทรดต้องได้เทรดนะครับแต่กรณีของ
ค่ะ
ZipUp เนี่ยมันมันอาจจะเป็นช่องโหว่ที่เกิดขึ้นนะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เงินลงทุนลูกค้าแต่ว่ามันเป็นเงินที่ลูกค้าเนี่ยยินยอมให้ทาง
อืม ค่ะ
ซิปเม็กซ์ เนี่ยเอาไปสร้างดอกผลต่อ นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้อยู่ในพรกสินทรัพย์ดิจิทัลนะที่มีอยู่ที่มาอาจจะกำกับดูแลแบบเป๊ะนะครับก็ก็อย่าลืมว่าตัวพรกนี้เนี่ยออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยเทคโนโลยีของคริปโตเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากในตอนนี้เนี่ยคือเรามีทั้ง DeFi มี GameFi มี Metaverse มี เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันซับซ้อนขึ้นมานะคือก็อาจจะถึงเวลาต้องมีการอ่าชำระใหม่ให้มันอ่าอัปเดตให้ทันต่อเทคโนโลยีก็เป็นไปได้นะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ในไทยนะกำลังเรียกว่า
อืม อืม ค่ะ
เรียนรู้กับนวัตกรรมพวกนี้แหละอย่างล่าสุดเลยเนี่ยทาง ธนาคารกลางยุโรปก็เริ่มออกมาพูดว่าจะต้องกำกับดูแลผู้ DeFi ถึงแม้ว่าจะไม่เข้าใจก็เถอะแต่ว่าก็ต้องเข้ามานะครับเพราะเพราะกลัวว่าก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยครับที่เกิดความเสียหายกับผู้ลงทุนเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งก็ก็ต้องให้เป็น
ค่ะ
เป็นเรียกว่าเป็นเรื่องธรรมดาของทุกอุตสาหกรรมนะที่มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า learning curve นะฮะตอนนี้เรากำลังอยู่ในช่วงที่แบบเราต้องเรียนรู้ไปด้วยกันน่ะทั้งเรื่องของเทคโนโลยีใหม่แล้วก็เรื่องข้อบกพร่องที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องทำใจเลยครับว่ามันยังมีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นอีกแน่นอนนะแต่ว่าเพราะว่าจากเหตุการณ์นี้เนี่ย
อืม อืม
น่าจะน่าจะเป็นการกระตุ้นแหละที่ทางกลต.อาจจะต้องทำงานเชิงรุกให้มันมากยิ่งขึ้นซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เริ่มเห็นภาพนะเพราะว่าจากการอ่าล่าสุดคือประกาศรับสมัครงานนะครับร้อยอัตราเกือบครึ่งนึงเนี่ย
ค่ะ ร้อยอัตราเลยนะเออค่ะ
ร้อยอัตรานะเกือบเกือบครึ่งนึงเนี่ยอยู่ฝ่ายกำกับดูแลสินทรัพย์ดิจิทัล นะครับก็ก็น่าจะเห็น
อืม
action เกิดขึ้นแล้วครับว่าอนาคตเนี่ยจะน่าจะมีการมากำกำกับดูแลเข้มข้นมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ อะ ก็มีการรับคนเพิ่มขึ้น แล้วก็เรียนรู้ไปกับในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ แล้วทางด้านของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยล่ะคะ เห็นบอกมีแถลงการณ์ออกมาด้วยใช่ไหมคะพี่แก๊ป พร้อมที่จะเป็นตัวกลางเข้าไปดูทั้งฝั่งของ
<chuckles>
ซิปเม็กซ์ แล้วก็ฝั่งของกลต.
อืม
เพื่อปกป้องนักลงทุนด้วย
ครับ
อันนี้ อันนี้บทบาทของเราจะมีอะไรเข้าไปช่วยสนับสนุนการทำงานของกลต. หรือว่าช่วยดูแลนักลงทุนกันบ้างเหรอคะ
อ่านะครับในส่วนของแถลงการณ์ตัวเต็มเนี่ยก็เข้าไปอ่านได้นะครับที่ทางแฟนเพจของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าสรุปย่อยๆฟังในส่วนของสมาคมเนี่ยนะครับคือ
อืม ค่ะ
อาจจะมีคนถามว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาในเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วทำไมเพิ่งจะออกคือต้องบอกว่าทางสมาคมเนี่ยเราพินิจพิเคราะห์ทุกมิตินะครับเราเราให้ความนั้นให้ความสำคัญกับทุกปาร์ตี้เท่ากัน นะครับ
ค่ะ
มันจะมีสามปาร์ตี้ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือหนึ่งอ่าผู้เสียหายอ่าสอง ซิปเม็กซ์ นะครับและสามคือทางหน่วยงานกำกับดูแลและก็ภาครัฐนะคือเราก็ให้ความสำคัญกับสามปาร์ตี้เนี่ยอย่างเท่าเทียมกัน นะครับจริงๆแล้วในส่วนของทางผู้เสียหายเนี่ยเราก็มี message ไปว่านะฮะก็พยายามที่จะต้องเก็บรวบรวมหลักฐานเอาไว้นะครับว่าเรามีการลงทุนนะไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับมูลค่าเท่าไหร่นะเพราะว่าของแบบนี้เนี่ยมันมีผลในในเรื่องของชั้นศาล นะครับการเรียกร้องความเสียหายนะนะครับอันนี้ก็เป็น message ที่ส่งไปยังผู้เสียหายนะครับส่วนของทาง ซิปเม็กซ์ เนี่ยเราก็มีการอ่าส่ง message ไปเหมือนกันครับว่าคือถ้าเกิดว่าเงินที่ลงทุนใน ZipUp เนี่ย นะครับที่เสียหายไปเนี่ยจากทางเซลเซียสแล้วก็ทางอ่า Babel Finance เนี่ยมันไม่ใช่ทั้งหมด นะครับไม่ใช่ทั้งหมดก็แปลว่าก็แปลว่ามันก็ต้องมีเงินของลูกค้าเนี่ยอยู่ไม่ได้หายไปทั้งหมดนะคือตรงนี้อยากจะให้มีการออกมาชี้แจงหน่อยว่ายังอยู่ใช่ไหมแล้วจะมีการคืนเงินได้บางส่วนได้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็มีการอ่า
อืม
มีส่ง message ไปนะแล้วก็ส่วนของกำกับดูแลเนี่ยนะครับจริงๆแล้วบทบาทของสมาคมนะครับแล้วก็ยินยินดีนะครับที่จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการสร้างเขาเรียกว่าเป็น framework ใหม่นะในการที่จะมากำกับมากำกับดูแลในเรื่องของพรกสินทรัพย์ดิจิทัล
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเราเราเป็นคนที่อยู่ใน field ของอุตสาหกรรมเนี่ยครับเราจะอยู่ทันกับเทคโนโลยีนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็ยินดีครับที่จะเข้าไปช่วยกันร่างตัวกำกับกฎกฎเกณฑ์ใหม่ให้ให้มันทันต่อยุคสมัยอะไรเงี้ยครับ
อะ อย่างที่พี่แก๊ปบอกไปนะคะว่าในเรื่องของโลกสินทรัพย์ดิจิทัลตอนนี้หน่วยงานเดียวเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอในการที่จะมาดูกฎหมายดูนักลงทุนหรือว่าอุดช่องโหว่ต่างๆ ถ้าได้หลายๆหน่วยงานมาประสานกันอย่างในเรื่องของสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลก็พร้อมที่จะเข้ามาช่วยเหลือด้วย มันก็น่าจะทำให้ปัญหาต่างๆหรือว่าอุปสรรคต่างๆในอนาคตมันคลี่คลายมากยิ่งขึ้นนะคะพี่แก๊ป แต่ถ้าเรามาดูการตอนนี้มันมีทั้งบทเรียนของ ซิปเม็กซ์ ที่เราดูถอดบทเรียนกันมาแล้วด้วย มันอาจจะทำให้อารมณ์ feel ของนักลงทุนน่ะ มันอาจจะกลัวแล้วก็อาจจะยังไม่อยากลงทุนในช่วงนี้ และอย่างที่คุยกับพี่แก๊ปกันบอกไปเนี่ยก็คือตอนนี้นักลงทุนก็อาจจะยังขยาดขยาดกันอยู่ไม่มั่นใจ
อืม
ดังนั้นเรามองเทรนด์ในอนาคตล่ะคะ ความกลัวที่มันเกิดขึ้นในตรงนี้ มันจะส่งไปยังในอนาคตไหม เพราะว่าก่อนหน้านี้สินทรัพย์ดิจิทัลมันบูมมากเลยนะ อย่างที่เราคุยกัน
อืม
แล้วมันก็มีสะดุด แล้วในอนาคตมันจะเป็นยังไงต่อล่ะคะ
นะครับก็ต้องอันนี้ผมพูดแทนคนในอุตสาหกรรมเหมือนกันนะว่ายังไม่มีใครถอดใจนะครับ
ค่ะ
ยังเดินหน้ายัง go on นะครับ แต่ว่าผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้แล้วกันนะครับว่า ถ้าในระบบการเงินแบบดั้งเดิมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์หลายๆครั้งนะที่มันเป็นเรื่องของความผิดพลาดของทั้งระบบของทั้งความ อ่า ของความผิดพลาดของคนนะที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย แต่ทุกครั้งที่มันเกิดวิกฤตมันเกิดปัญหาเหล่านั้นเนี่ยครับ ปัญหาเนี่ยมันจะถูกแก้ไขด้วยกฎระเบียบใหม่นะครับ แล้วก็ด้วยเทคโนโลยีแล้วก็ระเบียบวิธีการใหม่ ขอยกตัวอย่างนะฮะ สมัยก่อนเนี่ย อ่า การ การลงทุนในฟิวเจอร์เนี่ยเราไม่มี mark to market นะครับ ก็คือไม่มีการดูว่าตอนนี้ขาดทุนกำไรเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
อาค่ะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมันไม่มีกฎเนี่ยครับ ทำให้ธนาคารแบริ่งที่ธนาคารเก่าแก่ของอังกฤษก็เจ๊งไปเลยต่อหน้าต่อตานะครับ เพราะว่าขาดทุนจากฟิวเจอร์อะไรเงี้ยครับ แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นเนี่ยนะครับ มันก็เลยมีกฎหมายในเรื่องกฎในเรื่องของการกำกับดูแลตัวฟิวเจอร์นะที่ต้องมีการรายงานผลกำไรขาดทุนเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ พอเราเห็นข้อจำกัดแบบนี้ที่มันเยอะขึ้นนะคะ การ มันทำให้ดูเหมือนว่าการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลมันยากขึ้นด้วยนะคะพี่แก๊ป มือใหม่นี่อาจจะยังไม่ ไม่ ไม่เหมาะในช่วงนี้หรือเปล่าคะ อันนี้วันนี้เราชวนคุยกันเนี่ยในเรื่องของภาพการลงทุนเนาะ ไม่ได้เจาะไปในเหรียญใดเหรียญหนึ่งหรือว่าราคานะ
อืม
อยากจะดูในเรื่องของบริบทนักลงทุนกันด้วยค่ะ บางคนเนี่ยเขารับไม่ไหวนะมาเจอความเสี่ยงแบบนี้
นะครับ อ่า อยากให้มอง มองตรงข้ามเลยนะ บอกให้มองว่าช่วงเวลานี้เนี่ยที่ตลาด อ่า มันไม่ได้แย่มากแล้วกัน แต่ แต่ก็ไม่ได้ดีด้วย
ค่ะ
ก็เรียกว่าตลาด ตลาดนิ่งๆแล้วกันเนี่ยนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ดีของการศึกษาการลงทุน คือที่บอกอะไรคือพอตลาดมันดีปุ๊บเนี่ยเราจะไม่เรียนกันครับ เพราะว่าเราจะ เราจะไปเทรดเก็งกำไรกันนะครับแต่ช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาดีที่สุดแล้วที่จะมาศึกษานะครับ
อืม
ที่จริงแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่าต่อให้ไม่ลงทุนนะ มาศึกษาเรื่องของเทคโนโลยีการเงินเนี่ยก็คุ้มแล้วครับนะ มัน มันคุ้มพอที่จะก้าวก้าวทันตามโลกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราศึกษาเรื่องการลงทุนด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นโอกาสที่ตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วหลายๆเหรียญนะที่มีอนาคตแล้วก็พื้นฐานดีนะ ตอนนี้ก็ลงมาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นโอกาสลงทุนระยะยาว
อืม
แต่ว่าเราต้องศึกษานะครับ
ค่ะ
คือศึกษาว่าไอ้ที่ลงมาเนี่ยมันจะกลับขึ้นได้ไหม หรือว่ามันจะจบแต่เพียงเท่านี้นะ อันนี้เป็นเป็นโอกาสที่ดีนะครับ
อืม
อยากให้มองว่าโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนเนี่ยยังมีอยู่นะครับ แต่ว่าจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยต้องรู้ลึกรู้จริงมากยิ่งขึ้นนะครับ ผมว่า
ค่ะ
ไม่ได้คิดอะไรมากครับ เป็นอาหารสมองแค่นั้นเองนะ ผลตอบแทนผมว่าเป็นเรื่องรองดีกว่านะครับ
อาค่ะ ค่ะ อะ ก็ถือว่าใช้ช่วงจังหวะระยะเวลานี้ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม เผื่ออะไรที่ดีขึ้นเราก็จะได้เข้าสู่สนามการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างเต็มที่ เมื่อกี้พี่แก๊ปพูดมีทั้งในเรื่องของเหรียญที่มันลงมาแล้วจะมีการปรับเพิ่มขึ้น เดี๋ยวโอกาสหน้าพูดคุยกันเนี่ยจะให้พี่แก๊ปมองวิวเนาะให้กับนักลงทุนแล้วกันว่าเหรียญที่มันลงมาแล้วปรับเพิ่มขึ้นมันมีอะไรกันบ้างและนักลงทุนจะไปใช้จังหวะในการสร้าง สร้างกำไรสร้างผลตอบแทนได้อย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะที่มาร่วมถอดบทเรียนแล้วก็มองในเรื่องของแนวโน้มการลงทุนสินทรัพย์ดิจิทัลในอนาคต
อืม
เดี๋ยวโอกาสหน้าติดกันไว้ก่อนนะเกี่ยวกับในเรื่องของเหรียญนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ได้ครับ โอเค ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
อ่ะต้องบอกว่าวันนี้ชวนคุยกันนะคุณผู้ชมเกี่ยวกับในเรื่องของถอดบทเรียน ซิปเม็กซ์ นะคะ เราเจอเหตุการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้น มันเลยอาจจะทำให้การลงทุนสะดุดกันไปบ้างในเรื่องของสินทรัพย์ดิจิทัล แต่อย่างที่พี่แก๊ปบอกไปช่วงจังหวะระยะเวลานี้ยังไม่ต้องลงทุนแต่ว่าศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เพื่อรอวันที่สถานการณ์ต่างๆดีขึ้น เราก็จะเข้าสู่สนามการลงทุนในโลกของสินทรัพย์ดิจิทัลได้อย่างเต็มที่แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จกันด้วยนะคะ ก็เป็นข้อมูลที่นำมาฝากกันส่วนอีกหนึ่งเรื่องอยากจะประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันเลยนะคะสำหรับใครที่อยู่โคราชหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง งานมหกรรมการเงิน MoneyExpo โคราชจะมีการนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ ไปเจอกันได้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ด้านการเงินการลงทุนมากมายกันเลย ส่วนวันนี้ Market Today Exclusive หมดเวลาแล้วนะคะ สัปดาห์หน้าจะมีเรื่องอะไรมาฝากกันติดตามกันนะคะ วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ